สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถใช้งานราคาย่อมเยาท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Ford Ranger ครับ สองจุดห้า ปี สองพันสาม เครื่องดีเกียร์ดีนะครับประหยัดน้ำมันด้วยพร้อมใช้งานบรรทุกหนักเดินทางไกลได้สบายกระบะตอนเดียวพร้อมใช้ครับ ความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลหายห่วงไม่มีปัญหาแน่นอน เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ประหยัดมากๆพวงมาลัย power ด้วยนะครับคันนี้ขับง่ายเลี้ยวง่ายเบาสบาย หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ ติดคอกเลสให้เรียบร้อย กระบะสวยๆนะครับพื้นดีลอนยังสวยฝาท้ายเปิดปิดได้ปกตินะครับ ช่วงล่างดีใช้ได้ครบนะครับแชสซีก็สวยทั้งเส้นไม่ด้ามไม่ผุห้องเครื่องเดิมๆครับจอหน้าบางๆไม่มีชนหนักครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีหกแปดนะครับไม่ขาดกรกฎาคมหกแปด ภายในเบาะหนัง หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบนะครับหัวเก๋งไม่มีผุครับรอยพับต่างๆยังอยู่ครบ ไม่มีชนหนักไม่มีผุครับเกียร์ธรรมดาเข้าดีเข้าครบทุกเกียร์ แผงประตูเป็นมือหมุนนะครับใช้งานง่ายเบาสบายแชสซีไม่ผุนะครับแชสซีไม่ผุช่วงล่างดี รถยังสวยครับโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ได้เลยนะครับวิ่งทางไกลได้สบายภายในสะอาด กับราคาเพียง ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะครับหรือถ้าไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งให้ถึงที่เลยครับส่งให้ถึงที่เลย คุ้มๆนะครับราคานี้เล่มชุดโอนครบโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ